ติดสปริงเกอร์ทั้งหลังสร้างมาเลย มันต้องพกอันนั้นเด้มันต้องพกถังไงถังคือถังเวลาเขาไป ฉีดอันนั้นไหม
อ๋อ
ฉีดปุ๋ยอะนะ
โอ้มันเป็นดีเลย
อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้
อ๋อเลี้ยงกระตัง
พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ วันนี้พาลูกชายมาอาบน้ำค่ะ อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนมาก สถานที่อาบน้ำค่ะ กสิบเป็ดตะเบิงจักเล็กหน่อย <laughs> แฉะค่ะมันแฉะ เพราะว่า ช้างแสดงช้างแท็กซี่เนาะ ก็มาอาบน้ำอยู่นี่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช้างแสดงนี่แหละค่ะ มันก็เลยแฉะเนาะ มื้อนี้ฮ้อนแห้งค่ะ ธรรมดาพ่อก็จะตักน้ำมาอาบให้แต่ว่า มื้อนี้ <laughs> บ่ต้อง อืม ฮ้อนแห้งค่ะฮ้อนจนว่าเอา ขี้ดินขึ้นทั้งโต ดินเต็มหัวเลย เต็มตัวเลย แหม่ <laughs> หูจักอันนี้เสยหูจักอ้อมน้ำไว้ในป่าแล้วก็มาพูดเสย อ้ายเปียกอีแม่บ่แล้ว
อืม
เปียกแม่บ่แล้วครับ
ชีวิตเขาจะ
ครับ
ข้าวเดียวห่อนข้าวเดียวห่อนอาบน้ำมื้อนี้สามเทื่อสี่เทื่อนี่แล้ว
เฮ็ดจังไดแล้วเนาะอากาศมันร้อนเนาะพ่อพ่อหันดากมาหาแล้ว
ทำดูเถอะ
โอ้มันถึงนางแล้วนางสิไปหลบไสเยอะ ทางหลังก็เป็นกำแพง
เอ๊ะมันมีถ้ำอยู่นั่นน่ะ
มันมีถ้ำเพิ่นว่าผู้ใดสิมุดเข้าไปได้บ่คือเนาะ
เออนี่ละอยู่นี่ก็ดีแล้ว ขี่ยูนี่ขี่ยูนี่ขี่ยูนี่ให้มันขี่ยูนี่
โอ้ยสาวบ่เปียกนั่งหมดเลย
โอ้ยจัง
ไปไปมาๆเลยเดี๋ยวอาบน้ำสั่งก่อนนี่
เห็นบ่ได้ทรมาน ปวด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 แต่คนเฒ่ามันแล่นไปกินหนัง สายยุทธศาสตร์ เขาออกเทกลางเลย
น้ำก็ไหลแห้งแห้ง
มันเป็นไปได้แล้วมันแล่นไปแล้ววันทะลุ มันเป็นภาษา เป็นไปได้แล่นไปวันทะลุคน แน่นอน
มันเบียดแม่เพี้ยแม่
โอ้หมอนี่พ่อพันธุ์ที่ดีกันเลยช่วยว่าขนาดนี้
อืม
พ่อพันธุ์ที่ดี ปิกาจู
มันดูดน้ำในปาก
อยู่ให้อยู่แต่น้ำน้ำละ
<laughs> อยู่แต่น้ำน้ำพอวะ
ไม่ใช่ตรงนี้
เปลี่ยนโก๊กล้างใหม่นะ
เนาะ นอนเท่
<laughs> น้ำบ่ไหลนะแม่น้ำอยู่เฮือนไหลอะพอได้อันนี้อยู่
โทษเลยอากาศเนี่ย
บ่แม่นสิต้องจ้างรถน้ำเพิ่นบ่
อยากจะถามอันนั้นอยู่ถามอบตอ้นไอ้ไอ้นายก
จ้างรถน้
คนนี้ ว่าคันว่าผมจ้าง
ำจ้างรถน้ำเพิ่นมาเทให้เนาะ
จ้างน้ำมาเทมาเทน้ำอยู่มอง
อืม
มองสวนหญ้าเนี่ยเขาจะเอาจากบาท
รถจักบาทเนาะ
อยากถามเพิ่นด้วย เพิ่นมาสาบอยู่มองหญ้านี่ เกิดแท้ละนั่งหมดรถนั่นนะ รถ
เกิดเป็นหยังสิบ่เกิดเนาะน้ำหลายปานนั้นแล้ว
เกิด มา โอ้ยใหญ่ โอ้ยโอ้ย
ลูกหลามอาบน้ำมัน
มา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 
มันจะพาไป
มามามาลืมรถหกล้อนี่ก็ได้นะรถศูนย์ห้าร้อย นี่ก็ได้
ดูดูโชว์โชว์
อะรถหาร้อยเอาผู้จ้างมา
โชว์เขี้ยว
ฮะ
อยู่บ้านนางกับรถซ้ำนั่นแหละ
นั่นแหละ
แต่ว่าอยู่นี่บ่ฮู้จั่งใด ที่ว่าเขาเอาน้ำมาขายให้ใช้นะแต่แต่แต่ก่อนน้ำมันเค็มนะ
มาซะมามา นั่นแหละ
อ่า
มาซะมามามา
อีหลา
มาไอ้ที่ไหนที่ไหนมาเบี้ย แล้วเวลาหอนจะให้มาหอนหอน
<laughs>
ฮึ
อ่า
กินแล้วก็คายออก
กินแล้วก็คายออกสลัดได้ดินี่เพิ่นหูจักอันอมไว้แล้วก็เอามา ใส่มือ ใส่เบิ่งแขวอะ เบิ่งแขวนะเบิ่งแขวคนนะ
เอาซะ
นี่
โอ้ใช่เป็นเลย
หูจักค่ายใส่มือมาเป่าโต้เจ้าของ เอออันนี้ก็
เอาไปใช้ยังไงนี่หนีละ
พร้อม แขกก็บ่มีแล้วนะ
มา
<laughs> แขกก็บ่มีอาบน้ำนี่เบิดมือแล้วพอปะ
ได้เวลาเอียงเลย เอากินเนาะ กินให้มันพอไปเลย
ห่อนค่ะห่อน แม่เราก็ชอบอันนี้เอง
แต่หน้าห้องนี่อยู่แต่น้ำหนามแล้วสร้างไปใส่ แต่ไหนจะไร
อยากได้อันนี้ด้วยนั่นเพิ่นนะ แม่เขาอยากเป่าเองเขาด้วยนะ ตาเหลือกเลย ตาเหลือก
เอาเอา
มวนมวน ถึกใจครับถึกใจสิ่งนี้ครับ
เอาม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 า มาใหญ่
แล้วพอสิไปใส่เด้อ
เวลาเศร้าห้อนนี่สี่ตัว
เช้าหอดกับสิไปอย่างเดียวเลย
มา
ยางไปหอดอันนี้
มาซะมา
ยางไปหอดบ่องผูกข้าวเดียวแห้ง
มา ไม่เห็นเลยผิวดำ ผิวอมความหอน
ผิวดำนะคะอมความร้อนนะคะ อาบน้ำให้แป๊บเดียวอะ หอนคือเก่าค่ะ
เป็นไปได้ติดสปริงเกอร์อยู่ข้างหลังสั่ง
<laughs> ที่สปริงเกอร์ข้างหลังสางโอ๊ยพี่ว่า พอกับเบาคือคือ
เวลาก็เปิดสวิตช์เปิดของมันหมุน
<laughs> ตื่นไป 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 นั่นหน่อยเนาะ
เห็นบ่ ติดสปริงเกอร์ ตกใจเจ้าของเนี่ยยังน้อง
ที่สปริงเกอร์ทั้งหลังสางมาเลย มันต้องพกอันนั้นเด้มันต้องพกถังไงถังคือถังเวลาเขาไป ฉีดอันนั้นไหม
อ๋อ
ฉีดปุ๋ยเห็นนะ
โอ้ยกินดี
โบได้กินอมเลนแล้วก็ค่ายออกค่ะเบิ่งเป็นหยังนั่นน่ะแก้มเพิ่นอุ้งตุงอยู่น่ะเพิ่นอมไว้ เพิ่นฟอกกะลูก อยู่นี่ล่ะบ่ไปใส่ดอก นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นี่ เป่าใส่พ่อเป่าใส่พ่อ
เบิ่งตัว
เอะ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 อันนั้นบ่เอาสกปรก เอาอีกเอาอีกพอเอาอีก <laughs> อาปากใส่
แห้งแล้ว
เห็นไหมคะในแป๊บเดียวแห้งแล้ว
เอามาใหญ่
นี่หลานสิไปใส่แล้วลูก
ไปบ้านก็ยังว่ามา
บ้านหอดเวลาบ้านหอดเวลากลับบ้านมาลูกมา
มามามา
แห้งแล้วค่ะเห็นว่า อาบน้ำเมื่อกี้เองเพิ่งเทเพิ่งเพิ่งฉีดไปเมื่อกี้แห้งแล้วเพิ่งเพิ่งผุนผุนผุน
เขา
นี่ฮะฮะอุ้ยบังมึงมึงมึงแก้มแก้มอ่องปองเพิ่นอมน้ำไว้ ว่าขี้ไล่คัก
มา พอละ
ลูกปะ ปะปะมาพี่มาพี่
มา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 
มาพี่มาพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่ลบขึ้นลบขึ้น
มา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 
มาพี่ลูกมามาเด้อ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 มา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 แม่มา มามามา มาเยวเยวมาเยวเยว โมหูละ มาเร็ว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  โมหูละอยากกลับ มาลูกมา มาพี่มาพี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวลูกเลี้ยว ตีโข่งใกล้ไกล ตีโข่งใกล้จัว ดูคุณแม่เรา จะแห้งแล้วค่ะนะ ยังไปไม่ถึงที่ผูกเลย ดูดาก ชอบดูดาก ดูแล้วมีความสุข <laughs> คือดากเขามันจะกลมๆแบบ เวลาเดินมันดุกดิกดุกดิกอ่ะมีความสุขเพราะอะไร คือมันไม่ เขากินอิ่มเขาอะไรแล้วดะตรงตูดตรงอะไรเขาเต็มอย่างเงี้ย เราก็มีความสุข เห็นไหมคะ จะแห้งแล้วนี่ดูค่ะดู ต้นพญาสัตบรรณหรือต้นตีนเป็ด หน่วยเพิ่งกำลังหล่นปิ้วเต็มอยู่ ห่อนห่อน พามาอาบน้ำเล่นน้ำนะคะจะได้ผ่อนคลายนะคะจะได้ ไม่ต้องร้อนมากเนาะ อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
เรียงกระตาน
พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ